กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ มื้อนี้สำเพ็งพาเพลินสิ พาพี่น้องมาอัปเดต สวนบักถั่ว ผสมกับสวนบักพริกเด้อพี่น้องเด้ออัปเดตล่าสุด คลิปที่แล้วผมเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับมัดยอดบักถั่ว อยู่ในป่าบักพริกเด้อพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ บักถั่วเขาก็ขึ้นของเขาตามธรรมชาติของเขาแหละพี่น้อง เพียงแต่เรามาค่อย แต่งยอดเขา แต่งยอดแต่งแขนงขึ้นไปให้ ขึ้นไปทั้งข้าง หญ้าก็อยากรกจักหน่อยเพราะมันหน้าฝนพี่น้อง มื้อนี้ ก็ ใส่ปุ๋ยขึ้นมา เพราะว่าฝนบ่ตก2 มื้อ 3 มื้อก็เลยใส่ปุ๋ยขึ้นมา เอาปุ๋ยสูตร16พี่น้อง ปุ๋ยสูตร16ขึ้นมา บักถั่วเขาก็ขึ้นของเขาบักพริกก็เป็นดอก เป็นดอกบางต้นก็เป็นหน่วย สวนผสมผสานพี่น้อง คลิปที่แล้วก็ สาธิต การเฮ็ดข้างการมัดยอดขึ้น มัดขึ้นไปน้ำได้ปอได้ศาสตร์นี่แหละ เฮ็ดข้างขึ้นไป ชมเบิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่น้องน้ำเต็มเดี๋ยวไป ปิดน้ำก่อนน้ำเต็มถังแล้วถัง ฉีดฮอร์โมน พี่น้อง น้ำเต็มแล้ว เต็มถังล้นจากๆเลย ฉีดฮอร์โมน ปิดไว้ เอาไปฉีดยาฉีดฮอร์โมน คือเก่าแหละ ให้พี่น้องชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา หลังจากเก็บบักพริกงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะ เก็บบักพริกงวดแรกสำเพ็งพาเพลินก็เอาปลูกบักถั่วมาแซมปลูก เพราะว่าบักพริกเฮานี่บางเทื่อมันก็ บ่ได้เท่าที่เท่าใดพริกงวดสอง บางต้นมันก็ตาย บางต้นถ้ารักษาโรคบ่ได้ รักษาโรคบ่ได้ก็ เป็นลักษณะจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่กุ้งแห้ง นี่อายุบักพริกนี่ ตั้งแต่ปลูกมาปลูกตั้งแต่เดือน กุมภา เดือนนี้ก็เดือนสิงหาพี่น้องเดือนสิงหารวมแล้วก็สิได้6 เดือนละ6 เดือนก็อยู่สภาพนี่แหละพี่น้อง นี่ เป็นหน่วย ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อพี่น้องอาจจะเอาไปใช้คือยังสำเพ็งพาเพลินเป็นแนวทาง ดีๆ เอาไปปรับปรุงใช้ในสวนในไร่ของเจ้าของเด้อพี่น้อง แต่บักถั่วในป่าพริกนี่ก็ได้ผล แปดสิเต็มร้อยไปแล้วพี่น้องก็ซ้ำเต็มร้อยนั่นละ มันได้อยู่ เพราะว่าสำเพ็งพาเพลินเคยเฮ็ดมาแล้ว ได้ผลอยู่ ก็พอดีว่าเฮาเก็บบักพริกไปพร้อมเก็บบักถั่วไปพร้อมไปลงตลาดนัด ไปลงพร้อมๆกันเฮาก็สิมี สินค้าของเฮาไปขาย ทั้งเทื่อของเฮาหน่อยเฮาก็เอา ของอยู่ตลาด มาขายพร้อม ว่าฝนบ่ตกก็ซอแซซอแซมาแล้วล่ะพี่น้อง ซอแซมาอีกแล้ว เบิ่งพี่น้อง มันเป็นการดีที่พี่น้องเขาใส่ปุ๋ยขึ้นมาเนี่ย ใส่ปุ๋ยขึ้นมา มันได้กินทั้งบักพริกได้กินทั้งบักถั่วพี่น้อง เป็นการดีอยู่ ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งพี่น้อง ที่เฮาเฮ็ดผสมผสานกัน สามารถเฮ็ดได้ ถั่วกำลังออกดอก เห็นบ่มันขึ้นข้างของเขาไปเองแล้วเขาก็ออกดอกนี่กำลังออกดอกพี่น้อง เพียงแต่เขามาจัดยอด จัดยอดให้ดีๆจัดยอดอันนี้ สำเพ็งก็ ยากหลาย มัวแต่ไปแต่แล่นตลาดบาง เที่ยก็บ่ได้จัดยอด ก็สิได้หาเวลาว่างมาจัดยอดมันอยู่ดอกพี่น้อง เป็นป่าตึงไปพี่น้อง ก็คิดว่าบักทั่วสิได้เก็บก็พร้อมบักพริกแล้วพี่น้อง พร้อมบักพริกเนี่ยบักพริกกำลังขึ้น บักพริกงวดสอง กำลังขึ้น ฟังนี่อยากบางนะบักทั่ว บางแน่จักหน่อย เบิ่งไปพี่น้อง สามารถปลูกได้ในยามฝน ยามฝนก็ปลูกได้ เพียงแต่เราพยายามดูแล บ่ให้หญ้ามันขึ้นรก ให้มันงำ บักพริกเรา เบิ่งบักพริกพี่น้อง กำลังขึ้น ดก ดกเติบอยู่เด้ นี่เบิ่งอีกมุมหนึ่งพี่น้อง ฝั่งทางใต้ บักถั่วมันก็บ่เกิดปานใด เพราะว่าบักพริกหนา บักพริกหนาบางเทื่อก็บ่ได้แซมนะพี่น้อง บางต้นเราก็บ่ได้แซม เพราะบักพริกเกิดหนา หม่องใดบักพริกเกิดบางเราก็แซมไป แซมไป มันได้ก็ค่อยเอา บ่ได้ก็ บ่เป็นหยัง ถือว่าเฮาก็ยังมีบักพริกอยู่พี่น้อง ฝนบ่ค่อยได้เหียดดอก บ่ตกไปมื้อสองมื้อก็แต่ก็ ซอแซมาแล้ว ซอแซมาอีก แต่ก็มีน้ำขังอยู่ เพราะว่าสวนบักพริกของสำเพ็งนี่บ่ได้อยู่เชิงว่าเทิงโนนนี่พี่น้อง บ่ได้อยู่เทิงโนนเทิงโคกเด้ อยู่เลาะท่งไร่ท่งนาพี่น้อง เลาะท่งไร่ท่งนา นี่พี่น้องเลี้ยวไป เดี๋ยว ผมสิ ถ่ายทำให้เบิ่ง มันเป็นท่งไร่ท่งนาเลยพี่น้อง นี่เป็นท่งไร่ท่งนานี่พู้นป่าเขา แต่ถือว่ามันก็ดี ได้ผลผลิตอยู่พี่น้อง หาลางเทื่อบักพริกเฮาบ่ได้ผลผลิตพี่น้อง เฮาก็ยังมีบักถั่วสำรองอยู่ ก็ถือได้ว่า เป็นประโยชน์ หมายถึงว่าบ่เสียเวลานะพี่น้อง บ่เสียเวลา เฮาปลูกบักพริกพร้อม เฮาปลูกบักถั่วพร้อม บักถั่วเขาก็เลื้อยของเขาไป เพียงแต่ช่วงแรกๆ เฮาจัดยอดเขา จัดยอดเขาให้มาอยู่ในเชือก เชือกนี่ ด้ายตำสาด ปอตำสาดพี่น้อง จัดยอดเขาพันขึ้นไปก่อน นิดเดียวเดี๋ยวเขาเลื้อยของเขาขึ้นไปเองพี่น้อง บัดนี้เขาสิแตกแขนงมา แตกแขนงมา เขาก็ค่อยจัดให้เขาไป จัดเขาเข้าไปให้ขึ้นไปอยู่ทางข้าง เขาก็สิไปม้วนอยู่เทิงข้างเทิงเทิงเทิงพู้นล่ะพี่น้อง ม้วน ยามเป็นหมากเป็นหน่วย หน่วยก็สิอยู่สูงอยู่เทิง มันสิได้ผลผลิตงามพี่น้อง เนี่ยผลผลิตงาม งวดหน้าสำเพ็งพาเพลินสิพาไปหยังพี่น้องก็คอยถ้าติดตามเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ขอฝากไว้นะพี่น้องสำหรับของสำเพ็งพาเพลิน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง คลิปนี้ขอจบไว้ซ้ำเนี่ยแหละพี่น้องกราบขอบคุณและสวัสดีครับ